วันนี้เราโชคดีจังเลยนะครับที่ได้เลิกงานไว
เลิกงานไวงั้นเหรอคุณดูสิตอนนี้มันกี่โมงกี่ยามละ ช่างเถอะคุณไม่ต้องพูดอะไรละ วันนี้ฉันเหนื่อยจะตายอยู่ละ
นี่คุณ ดูร้านหม่าล่าร้านนั้นสิ รสชาติอร่อยมากเลยนะ เดี๋ยวผมไปซื้อให้คุณกินนะครับ
ร้านนั้นงั้นเหรอร้านข้างทางเนี่ยนะ ดูยังไงก็ไม่สะอาดถ้าคุณจะกินคุณก็ไปกินคนเดียวเถอะ ฉันไม่กินด้วยหรอก
งั้นเดี๋ยวผมไปซื้อกินคนเดียวก็ได้ครับ
ครับผม โอกาสหน้าเชิญใหม่นะครับ
โหพี่ หม่าล่าน่ากินจังเลยนะครับ
สามชั้นสิบไม้ เผ็ดๆเหมือนเดิมใช่ไหมครับ
ใช่ครับพี่เอาเหมือนเดิมเลยนะครับ
ได้ครับจัดไปครับ ได้แล้วครับ
ครับ
ไม่ต้องจ่ายครับ จ่ายเรียบร้อยแล้ว
ฮะ จ่ายแล้ว ใครเป็นคนจ่ายเหรอครับพี่
แล้วคุณคิดว่าใครเป็นคนจ่ายล่ะครับ
คุณซื้อตั๋วเครื่องบินแล้วเหรอครับ
ฉันซื้อเรียบร้อยแล้วค่ะ
คุณเก็บของ
ฉันเก็บครบหมดแล้ว
จะให้ผมไปส่งไหมครับ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ คุณไม่ต้องไปส่งฉันหรอก พี่คะ
ว่าไงครับน้อง
เงินพวกนี้หนูฝากไว้ที่พี่ได้ไหมคะ
ฝากเงินให้ผม
เงินก้อนนี้ตอนแรกหนูตั้งใจจะซื้อของขวัญวันเกิดให้กับแฟนของหนู แต่ตอนนี้เราเลิกกันแล้วค่ะ หนูคงไม่มีโอกาสได้ซื้อของขวัญวันเกิดให้กับเขา ต่อไปถ้าเขามาซื้อหม่าล่าที่ร้าน พี่ก็หักจากเงินพวกนี้เลยนะคะ แต่ถ้าเขาไม่มา เงินพวกนี้ก็ถือว่าหนูให้พี่แล้วกัน
เดี๋ยวนะครับน้อง
ที่รักคุณดูนี่สิคะ วันนี้เรากินอะไรกัน
โอ้โห มีผัดผัดรวมมิตร มีแกงหน่อไม้ มีบวบผัดไข่ แล้วก็มีหม่าล่าของโปรดของผมด้วย ที่รักครับ คุณนี่รู้ใจของผมที่สุดแล้วนะครับ
ตอนนี้เราไม่มีเงิน คุณคงคิดว่าของกินพวกนี้เป็นของโปรดของคุณ ถ้าอีกหน่อยเรามีเงิน คุณคงไม่คิดแบบนี้แล้วมั้ง
ไม่มีทางหรอกครับที่รัก ถึงแม้อนาคตผมจะมีอาหารดีๆกินทุกวัน ผมก็ชอบกินฝีมือของคุณที่สุดแล้วครับ ผมจะกินอาหารที่คุณทำตลอดชีวิตเลย คุณหนีไม่พ้นหรอก
อืม ค่อยๆกินสิคะ
นี่คุณซื้อเสร็จหรือยัง ทำไมชักช้าจังเลย ฉันรอคุณนานแล้วนะ
อ๋อ ได้แล้วครับ
ต่อไป คุณคงไม่มาร้านผมแล้วมั้งครับ อันนี้ คืนให้คุณนะครับ น่าเสียดายนะครับ คุณได้เสียผู้หญิงที่รักคุณมากที่สุด ไปคนหนึ่ง
นี่คุณ ซื้อเสร็จหรือยังฉันรอคุณมานานมากแล้วนะ ถ้ายังไม่เสร็จฉันจะไม่รอแล้วนะ
ครับ